ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาแจกโค้ดฟรีฟายนะครับเนาะโค้ดที่พี่จะมาแจกวันนี้นะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสามารถใส่ได้ทุกคนใส่ได้แบบยกเซิร์ฟนะครับเนาะแล้วที่สำคัญก็คือวันนี้นะครับน้องๆพี่จะมาแจกโค้ดของพี่ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าให้โหวตเมื่อวานนะครับเนาะมีกิจกรรมหมายเลข1กับหมายเลข2นะครับเนาะเมื่อวานนะครับที่แบบว่าพี่ให้โหวตนะครับน้องๆใครที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือคลิปเมื่อวานนะครับใครโหวตหมายเลขอะไรไว้บ้างนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าวันนี้นะครับเนาะพี่ก็ได้ไปดูมาแล้วนะครับเนาะแล้วก็ได้เฉลยนะครับไม่ใช่ได้เฉลยนะครับน้องๆก็คือได้คำตอบมาแล้วนะครับเนาะแล้วก็จะมาเฉลยในคลิปนี้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแต่วันนี้นะครับก็คือพิเศษสุดๆเลยนะครับเนาะก็คือจะมีทางด้านของโค้ดนะครับเนาะที่แบบว่าสามารถใส่ได้ทุกคนใส่ได้ยกเซิร์ฟด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คือหมายเลขที่ชนะนะครับวงน้องพี่ขอเฉลยก่อนละกันนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของหมายเลข1นี่นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของหนวดขาวนี่นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากใส่หนวดขาวนะครับวงน้องก็คือคลิปนี้นะครับเนาะจะมีการแจกโค้ดหนวดขาวด้วยนะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับวงน้องก็จะมีทางด้านของโค้ดนะครับเนาะที่สามารถใส่ได้ยกเซิร์ฟด้วยนะครับที่แบบว่าหลายๆคนขอมานะครับเนาะว่าอยากให้โค้ดนะครับเนาะใส่ได้ยกเซิร์ฟนะครับแล้วก็โค้ดตัวนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าไม่มีจำนวนจำกัดนะครับเนาะก็คือใส่ได้ตลอดนะครับเนาะแล้วก็ใส่ได้แบบว่าทุกคนในเซิร์ฟเลยนะครับเนาะแต่จะมีวันหมดอายุนะครับถ้าไม่ใส่วันนี้นะครับก็คือจะพลาดมากๆเลยนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากได้ก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอย่าลืมนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากได้ก็อย่าลืมนะครับเนาะก็คือเอาโค้ดของพี่ไปใส่ด้วยละกันนะครับเนาะก็มีทางด้านของโค้ดฟรีทั้งหมดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องแต่ก่อนที่จะไปรับโค้ดฟรีๆนะครับเนาะวันนี้ก็มีทางด้านของของฟรีๆด้วยนะครับที่แบบว่าทุกคนสามารถเล่นได้แล้วนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมลูน่านะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตัวละครฟรีๆนะครับเนาะถ้าอยากได้ในส่วนของตัวละครฟรีๆนะครับวงน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้สามารถรับได้แล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับก็คือจะได้แน่นอน 100% นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องสามารถกดรับได้2ที่นะครับเนาะก็คือกิจกรรมลูน่าก็สามารถกดได้นะครับเนาะแล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับเนาะก็สามารถกดได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ก็คือวันนี้สามารถรับได้แล้วแน่นอน 100% นะครับเนาะก็สามารถเข้าไปรับในเกมได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะกิจกรรมลูน่ายังไม่มีของฟรีนะครับวงน้องไม่ใช่ไม่มีของฟรีนะครับเนาะก็คือกิจกรรมลูน่านะครับเนาะของฟรีก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับวงน้องเพราะว่าวันนี้นะครับเนาะสามารถแลกได้แล้วนะครับก็จะมีทางด้านของชุดฟรีๆนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่า สามารถแลกได้ฟรีๆนะครับเนาะก็สามารถแลกไปได้เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดนะครับเนาะก็คือเป็นชุดยาย่านะครับเนาะก็สวยมากๆนะครับเนาะแลกมาแล้วก็เปิดได้เลยนะครับเนาะใช้ได้แบบถาวรเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะยังจะมีทางด้านของไม้เบสบอลนะครับเนาะแล้วก็ยังจะมีทางด้านของเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็คือมีบัตรอีโวบัตรเพชรบัตรปืนอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่ามีครบทุกบัตรเลยนะครับเนาะที่สำคัญก็คือของฟรีเยอะมากๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมฟรีๆนะครับที่แบบว่าสายฟรีสามารถแลกนะครับเนาะแล้วก็เล่นได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะเป็นของสายฟรีล้วนๆเลยนะครับเนาะก็แลกได้ทั้งหมดเลยนะครับเนาะเพียงแค่เราไปหาโทเค็นนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็อยากได้อะไรนะครับเนาะก็สามารถมาแลกได้เลยนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่ามีเยอะแยะมากมายตามที่พี่บอกเลยนะครับเนาะก็มีทางด้านของชุดฟรีๆนะครับเนาะไม้เบสบอลฟรีๆนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของบัตรเพชรบัตรปืนบัตรอีโวฟรีๆนะครับเนาะมีบัตรช่างห้องด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคุ้มแน่นอน 100% นะครับเนาะทั้งหมดนี้นะครับก็คือสามารถแลกได้ฟรีๆนะครับเนาะเพียงแค่เราไปสะสมโทเค็นนะครับเนาะหรือว่าลงไปทำภารกิจแล้วก็ออกมารับโทเค็นได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ายังสามารถแลก skin ปืนได้ฟรีๆด้วยนะครับเนาะก็จะมีจุดนี้นะครับเนาะที่แบบว่าแลก skin ปืนได้ฟรีๆนะครับเนาะก็มีทางด้านของ skin ปืนฟาร์มาตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าสามารถแลกได้ฟรีๆสามารถแลกได้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็จะได้แน่นอน 100% นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับวงน้องเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ก็แลกได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้มีจำนวนจำกัดนะครับเนาะหรือว่ามีเวลาจำนวนจำกัดเลยนะครับเนาะก็รีบแลกได้เลยนะครับวงน้องเราก็ในส่วนต่อมานะครับเนาะก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้มีโค้ดมาแจกฟรีๆนะครับเดี๋ยวเข้าช่วงแจกโค้ดกันเลยดีกว่านะครับวงน้องเพราะว่าโค้ดตัวนี้นะครับเนาะพี่ได้มานะครับวงน้องก็น่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือน่าจะได้แล้วนะครับเนาะเพราะว่าใน TikTok ก็มีเยอะมากๆนะครับเนาะก็คือโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็มีโค้ดหลุดมานะครับวงน้องโค้ดตัวนี้นะครับเนาะสามารถใส่ได้ยกเซิร์ฟนะครับก็เป็นโค้ดตัวแรกนะครับเนาะก็เป็นโค้ดใส่ได้ยกเซิร์ฟนะครับเนาะส่วนโค้ดที่2นะครับวงน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะโค้ดที่2เป็นโค้ดหนวดขาวนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะให้โค้ดฟรีก่อนละกันนะครับเนาะหรือว่าโค้ดตัวแรกก่อนละกันนะครับวงน้องที่แบบว่าสามารถใส่ได้ยกเซิร์ฟนะครับเนาะเราก็ใส่ได้ทุกคนนะครับเนาะไม่เชื่อก็ลองเอาไปใส่ดูได้นะครับเนาะคนใดใส่ได้นะครับก็กลับมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสามารถใส่ได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับเนาะถ้าคนไหนเคยใส่ไปแล้วก็คือจะใส่รอบ2ไม่ได้นะครับเนาะก็ถือว่าโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโค้ดสายฟรีนะครับใครที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็สามารถไปใส่ได้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าใส่ได้ทุกคนยกเซิร์ฟนะครับเนาะย้ำนะครับว่าทุกคนยกเซิร์ฟนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดฟรีๆอยากได้โค้ดเด็ดๆนะครับเนาะเอาไปใส่ได้เลยนะครับวงน้องถ้าถามว่าโค้ดตัวนี้ได้อะไรบ้างนะครับเนาะก็คือ จะได้ทางด้านของโค้ด skin ปืนนะครับเนาะหรือว่ากล่อง skin ปืน 5 กล่องนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกล่อง skin ปืน Dead Eye นะครับเนาะไม่ใช่ Dead Eye นะครับวงน้องอีก skin ปืนหนึ่งนะครับเนาะที่แบบว่าคล้ายๆ Dead Eye นะครับเนาะเราก็จะได้1ชุดฟรีๆนะครับเนาะเราก็ได้บัตรปืนฟรีๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าได้ของมาเยอะมากๆนะครับเนาะก็ตามนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะก็จะได้แน่นอน 100% นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าได้มาแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่ก็ใส่ไปแล้วนะครับเนาะแล้วก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจะสามารถใส่ได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับเนาะใครที่ขึ้นแบบนี้นะครับก็ถือว่าได้แล้วนะครับเนาะแล้วก็ส่วนโค้ดนะครับหรือว่าของรางวัลนะครับเนาะจะเข้าไปในตรงแต่งตัวนะครับเนาะโดยเฉพาะเลยนะครับวงน้องก็คือแบบว่าจะไม่เข้าตรงอื่นนะครับเนาะไม่เข้ากล่องข้อความนะครับก็คือจะเข้าตรงแต่งตัวเลยนะครับเนาะแล้วก็จิ้มเข้าไปตรงอื่นๆได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็จะเจอเลยนะครับเนาะในส่วนของกล่องปืนนะครับเนาะแล้วก็1ชุดฟรีนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะจะมีทางด้านของโค้ดพี่ด้วยนะครับเนาะส่วนโค้ดของพี่ก็เป็นทางด้านของโค้ดหนวดขาวด้วยนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะรีใหม่นะครับเนาะโค้ดตัวนี้พี่จะเอาให้ดูนะครับวงน้องแต่พี่จะไม่ใส่นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ละกันนะครับวงน้องสามารถใส่ได้1คนเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของโค้ดของพี่เองนะครับเนาะที่แบบว่าสามารถใส่ได้1คนเท่านั้นนะครับเนาะย้ำว่า1คนเท่านั้นนะครับเนาะใครเร็วใครได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโค้ดหนวดขาวนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับก็เป็นทางด้านของโค้ดของพี่เองนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าเป็นทางด้านของโค้ดนะครับเนาะที่แรงมากๆนะครับถ้าใครอยากได้นะครับเนาะก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับเนาะใส่ได้ทุกคนนะครับวงน้องแต่มีโอกาสได้แค่1คนเท่านั้นนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับว่าใครเร็วใครได้เนี่ยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ก็รีบกันหน่อยละกันนะครับเนาะเพราะว่าจุดนี้นะครับวงน้องก็คือสำคัญมากๆนะครับเนาะโค้ดตัวแรกก็คือใส่ได้ทุกคนยกเซิร์ฟนะครับเนาะส่วนโค้ดที่2ตัวนี้นะครับก็คือใส่ได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะครับเนาะถ้าอยากได้ก็ต้องเร็วนิดนึงนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้โค้ดฟรีนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโค้ดตัวแรกก็อย่าลืมละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมเข้าไปรับของฟรีกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีนะครับเนาะก็อย่าลืมนะครับเนาะของฟรีก็มีนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมลูน่านะครับเนาะใครที่แบบว่าเป็นสายฟรีไม่เคยเติมนะครับเนาะอยากได้ตัวละครฟรีๆอยากได้ตัวละครตัวใหม่นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของตัวละครยาย่าเลยนะครับเนาะมีชุดแถมมาให้ด้วยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าห้ามนะครับเนาะก็คือห้ามไปเล่นกิจกรรมอื่นเลยนะครับเนาะรีบเล่นกิจกรรมสายฟรีก่อนนะครับเพราะว่ามีวันจำกัดนะครับเนาะก็คือจะหมดเวลาแล้วนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าไม่อยากพลาดนะครับเนาะก็ รีบหน่อยละกันนะครับวงน้องเพราะว่ามีจำนวนจำกัดเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้อะไรนะครับเนาะก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันไหนหาได้นะครับเนาะพี่ก็จะหามาแจกนะครับเนาะแล้วก็อันไหนที่พอแจกให้ได้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่ก็จะแจกให้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปของพี่วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับเนาะก็ถือว่ามาแจกโค้ดให้ฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือมาแจกของให้ฟรีๆด้วยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ก็อย่าลืมเอากันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับวงน้องใครที่เข้ามาแล้วนะครับเนาะเป็น FC คนใหม่หรือว่า FC คนเก่านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะส่วน FC คนใหม่นะครับเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามหน่อยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ถ้ามีคนติดตามเยอะนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาแจกของฟรีให้หนักๆเลยละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับวงน้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของคลิปตอนเย็นละกันนะครับวงน้องบ๊ายบาย